ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง ฮานอยของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ลูกแก้วให้ วิ่งรูด เก้า และ สาม ฟันที่ เก้า ค่ะ เก้าสาม เก้าสอง สามสอง สามตัวหมุน สอง เก้า สาม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ